สวัสดีครับ KDK Supply จากเพจขายตู้เย็นเคลื่อนที่ 12 โวลต์นะครับ วันนี้มาดูตู้เย็นของ Alpicool รุ่น CR65 นะครับ ความจุ 65 ลิตรตามชื่อรุ่นนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตู้เย็นฝาด้านหน้านะครับ เปิดจากด้านหน้าก็จะเหมาะกับรถบ้านนะครับ หรือเรือ อย่างรถก็พวกรถ RV Motorhome พวก Camper Van หรืออะไรต่างๆที่มีช่องสำหรับใส่ตู้เย็นนะครับ ก็จะเป็นสัดเป็นส่วนเหมือนรถพวกงาน built-in นะครับ ก็จะเหมาะมาก อันนี้จะสวยสวยหรูเลยนะครับ ขนาดก่อนนะครับ ขนาดภายนอกของเขาเนี่ยจะขนาดความกว้าง 43.1 เซนนะครับ ความกว้างนะครับ 43.1 และความยาวหรือความลึกเข้าไปนะครับ 47 เซนติเมตรนะครับ ส่วนความสูงก็จะสูง 63 เซนติเมตรนะครับ น้ำหนักประมาณ 20 กิโลนะครับ ตัวนี้วัสดุภายนอกนะครับ body ข้างนอกจะเป็นโลหะนะครับ โลหะก็คือแม่เหล็กเนี่ยดูดติดได้ติด magnet ไอ้ที่ติดตู้เย็นได้นะครับ ส่วนด้านหน้าจะดีไซน์มาให้เป็นคล้ายๆ กระจกเงาสีดำให้ดูเรียบหรูมากนะครับ ตัวจริงเนี่ยค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ ถ้าวางไว้ในรถเนี่ยสามารถถือว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งที่เพิ่มความสวยให้กับในรถหรือในเรือได้เลยนะครับ ฝาด้านหน้านะครับ เวลาใช้ในรถหรือในเรือเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเวลารถเทโค้งหรือกระแทกกระเทือนฝาจะเปิดออกไหมเพราะว่ามันจะมีตัวล็อกนะครับ เวลาจะเปิดฝาเนี่ยเราจะต้องดันตรงนี้ขึ้นก่อนแล้วก็เปิดมานะครับ มันก็จะไม่หลุดมาง่ายๆนะครับ อันนี้ก็คือระบบ safety ฝาของเขานะครับ ส่วนจอปุ่มกดนะครับ จะมีแสดงอุณหภูมิเป็นองศาเซลเซียสหรือฟาเรนไฮต์ปรับได้นะครับ ที่ตรงนี้นะครับ แสดงอุณหภูมิ จอนี้สามารถปรับอุณหภูมิและเชื่อมต่อแอปพลิเคชันผ่านบลูทูธได้ หมายถึงว่าถ้าเราขับรถอยู่ตู้เย็นอยู่ด้านหลังของตัวรถเนี่ย เราไม่ต้องจอดรถและลงไปเปิดปิดหรือดูอุณหภูมิที่ด้านท้ายรถนะครับ เราสามารถเปิดโทรศัพท์มือถือที่เชื่อมต่อแอปมาแล้วนะครับ เข้าแอปแล้วก็ดูได้เลยว่าตอนนี้อุณหภูมิเนี่ยกี่องศาแล้ว อยากจะปรับอุณหภูมิขึ้นลงได้ เปิดปิดเครื่องผ่านโทรศัพท์ได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่สะดวกมาอีกจุดหนึ่งนะครับ ส่วนจอเนี่ยปรับอุณหภูมิก็มีปุ่มบวกลบปรับได้เลยนะครับ ด้านในจะมี 2 ช่องนะครับ ช่องแช่เย็นทั่วไปนะครับ ที่ฝาแล้วก็ช่องฟรีซนะครับ อันนี้จะเป็นแม่เหล็กดูดคาไว้นะครับ ปิดตอนเปิดมีไฟส่องสว่างด้วย ทีนี้พอเขามี 2 ช่องการคุมอุณหภูมินะครับ จะย้อนกลับมาที่หน้าจอก่อน คือถ้าเราแช่เนี่ยเราจะเลือกว่าเราจะคุมอุณหภูมิช่องไหนเป็นหลักนะครับ ถ้าเราคุมสมมติเรามีไอศครีมหรือเนื้อสัตว์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการแช่ฟรีซแบบติดลบ 18 ติดลบ 20 องศาเนี่ย เราก็มากดปุ่มตั้งค่าตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็น FR หรือย่อมาจาก freeze นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะสามารถปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ติดลบ 12 ลงไปถึงติดลบ 20 องศา อันนี้คือระบบก็จะดูเรื่องความเย็นของตู้ช่อง freeze เป็นหลักนะครับ ส่วนช่องเย็นทั่วไปเนี่ยมันก็จะเย็นแกว่งอยู่ประมาณที่ 8 ถึง 0 องศาก็แล้วแต่ความเย็นของช่อง freeze นะครับ ส่วนถ้าวันไหนเราไม่มีพวกไอศครีมหรือของที่จะต้องแช่ freeze ติดลบเยอะๆเนี่ยเราก็มากดปุ่มตั้งค่าตรงนี้นะครับ ปรับให้มันเป็น RE นะครับ หรือว่าช่องแช่เย็นธรรมดานะครับ ช่องนี้เนี่ยสามารถปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 8 องศาลงไปถึง 0 องศานะครับ ถ้าเราแช่ผักผลไม้ หรืออาหารกับข้าวต่างๆเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องแช่ฟรีซนะครับ ก็ตั้งอุณหภูมิตู้เย็นปกติทั่วไปก็คือ 2 องศา 3 องศา หรือ 0 องศาก็ถือว่าเย็นมากแล้วนะครับ ถ้าตัวตู้ด้านล่างเนี่ยปรับมาที่ 0 องศา ตัวด้านบนนะฮะ ถ้าความเย็นมันนิ่งแล้วเนี่ย ตัวด้านบนจะช่องฟรีซเนี่ยจะเย็นอยู่ประมาณ ช่องนี้จะเย็นอยู่ประมาณติดลบ 13 องศาบวกลบนะครับ ก็หมายถึงว่าถ้าเราแช่กับข้าวช่องด้านล่างแล้วเนี่ย ช่องด้านบนเนี่ยยังสามารถแช่น้ำแข็ง ซื้อน้ำแข็ง unit ซื้อ หรือว่าเอาไอ้ถาดน้ำแข็งนะมาใส่น้ำแล้วทำน้ำแข็งเนี่ยได้นะครับอุณหภูมิติดลบ 10 กว่าเหมือนกันนะครับ ทีนี้มาดูไอ้ช่อง 2 ช่องนะครับ คือช่องฟรีซมันจะช่องเท่านี้นะครับ เปิดปิดได้นะครับ เป็นแม่เหล็กดูดนะครับ ด้านบนแม่เหล็กดูด ทีนี้ถ้าวันใดวันหนึ่งเราจะแช่ต้องการแช่ขวดน้ำหรือขวดอะไรก็แล้วแต่ หรือของที่มันยาวกว่านี้ อันนี้มันจะสั้นนะครับ เราสามารถดึงแผ่นนี้ออกมาได้นะครับ ดึงแผ่นนี้ออกมา หรือเราอยากจะถอดฝาปิดนี้ก็ถอดได้นะครับ เปิดมาให้เข้าล็อกนะครับ แล้วก็ดึงออกมาได้เลย มันจะเป็นตู้โล่งๆแบบนี้เลยนะครับ ถาดตรงนี้ถอดเข้าถอดออกได้ ช่องแช่ผักผลไม้ตรงนี้ดึงเข้าดึงออกได้นะครับ วัสดุเป็นฟุตเกตนะครับ แช่เครื่องดื่มอาหารนี้ปลอดภัย ด้านฝาก็จะมีตัวใส่ของกระจุกกระจิกนะครับ ดีไซน์มาค่อนข้างสวยนะครับ ทีนี้มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ รอบๆของตัวตู้เย็นนะครับนี่ครับจะเป็นสีดำทั้ง3ด้านนะครับ ส่วนด้านหลังเขาจะเปลือยมาแบบนี้นะครับ จะมีแผงระบายความร้อนนะครับพัดลม ดูดอากาศจากข้างนอกมาแล้วก็มาเป่าผ่านแผงแล้วก็เป่าใส่คอมเพรสเซอร์นะครับ ตัวนี้เนี่ยเวลาเราใส่ช่องที่เราเก็บตู้เย็นแล้วเนี่ยช่องมันจะเป็นช่องทึบๆเนี่ยไอเนี้ยคือเขาทำเปลือยมาเพื่อสำหรับงาน built-in เลย ให้ระบายอากาศได้เต็มที่นะครับโดยมีพัดลมเป็นตัวเป่าด้วยตัวนี้ผมเสียบใช้กับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 15.6 แอมป์นะครับแบต 12 โวลต์ลูกเล็กๆก็สามารถใช้ได้แล้วตอนที่คอมเพรสเซอร์ทำงานเนี่ยเขากินกำลังไฟอยู่ที่ประมาณ 50 วัตต์บวกลบแค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้ก็มีสามารถใช้ได้ทั้งไฟในรถ ในเรือ 12 โวลต์ 24 โวลต์ได้ในตัวนะครับและถ้าจะเสียบใช้ไฟ 220 โวลต์ก็มีอะแดปเตอร์มาให้นะครับแปลงจากไฟ 220 โวลต์มาเป็นไฟ 12 โวลต์เพื่อเข้าตู้เย็นนะครับต่อสายนี้ ทีนี้ เมื่อสักครู่ผมข้ามไปนิดนึงนะฮะ ตัวที่เราเลือกนะครับว่าจะเน้น อุณหภูมิช่องไหนเป็นหลักเนี่ย หน้าจอที่แสดงมันก็แสดงที่จอที่อุณหภูมิช่องนั้นๆนะครับถ้าอย่างที่ผมบอกเราจะเน้นแช่อะไรเน้นแช่เย็นหรือเน้นแช่ฟรีซนะครับก็เลือกได้ อันนี้ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ถ้า ท่านใดสนใจนะครับตู้เย็นรุ่น CR65 นะครับก็สามารถติดต่อสอบถาม เข้ามาได้นะครับที่ Facebook Line หรือว่าเบอร์โทรที่ลงไว้ให้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปครับสวัสดีครับ